อืมก็แบบดีใจอ่ะเพราะว่าเราก็เป็นงานครั้งแรกที่เราจะแบบได้ออกสื่อที่แบบเป็นสื่อจริงๆร่วมกั่นนะคะ
ใช เพราะว่าเราเจอก็เจอในกองตลอดอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าแบบจะมีใครมาหาเราไหมแล้วมีด้วยก็เลยแบบดีใจมากๆที่แฟนคลับมาหา
ใช่กองกองถ่าย อืมใช่ค่ะใช่ค่ะยังคิดว่าแบบจะมีแฟนคลับมาหาเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็มี
มีค่ะน่ารักมากเยอะมากทั้งแบบคนจีนคนไทยเนาะเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่
เป็นไงฮะซีรีส์เรื่องแรกคู่กัน Love Design
จริงเราถ่ายไปสองคิวแล้วก็ เอ่อแล้วอาทิตย์หน้าเราไปญี่ปุ่นกันใช
ใช่ค่ะเดี๋ยวไปวันที่แปดนี้แล้วไปประมาณสองอาทิตย์เกือบสองอาทิตย์ใช่ไปถ่ายทำที่ญี่ปุ่นซะส่วนใหญ่ที่นั่นใช่ค่ะ
่
คือยกกองไปที่โน่นเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่ารวดเร็วค่ะเพราะว่าถ่ายที่กรุงเทพแค่สองคิวแล้วเราก็ไปญี่ปุ่นเลย
จนยังจบปิดกองเลยวะหรือว่ากลับมาปิดที่กรุงเทพอีกทีหนึ่ง
มาปิดที่ที่กรุงเทพอีก
กรุงเทพ
อืม
ทีหนึ่งค่ะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อเรื่องที่แบบที่ญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องแบบโชคดีที่แบบเราก็ได้ทำงานร่วมกันสองคิวแล้วแล้วได้ไปญี่ปุ่นก็เข้าเนื้อเลยทีนี้
เหมือนได้ warm ก่อน
เหมือนได้วอร์มแล้ว
แต่เหมือนเรื่องเนี้ยเราต้องเล่นเป็นสถาปนิกด้วยเราก็ไปเวิร์กช็อปกั่นหลายรอบมาก
ใช ใช่ใช่ใช่เยอะมากๆค่ะจริงๆได้ไปดูงานแล้วก็ไปอยู่กับพี่ๆสถาปนิกคือพี่ๆเต็กอย่างเงี้ยทั้งวันเลยแล้วซึ่งแบบสนุกมากๆค่ะ
เพราะฉะนั้นการทำงานของเก้ากับการ switch mode จากปกติมาเป็น บี ที แอล
ค่ะ
เป็นไงบ้างกับการต้อง
จริงก็เป็นถือว่าเป็นช่องใหม่ที่เราอยากจะเล่นอยู่แล้วคือจริงๆอ่ะเก้าเป็นคนที่ชอบผู้หญิงแบบหมายถึงว่าเราชื่นชอบผู้หญิงม
switch mode
ชอบมองผู้หญิง
ากๆชอบมองผู้หญิงสวยตั้งแต่เด็กตั้งแต่สมัยแบบ โหถ้าพูดไปก็คือรู้อายุเลย <laughs> สมัยเด็กดีอย่างเงี้ยเว็บบอร์ดเราก็จะเข้าไป save รูปพี่ๆรุ่นพี่แบบเน็ตไอดอลเขาอะไรอย่างเงี้ยคือหนูมีความแบบ ชื่นชมผู้หญิงมากๆอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นศิลปินผู้หญิงนักแสดงผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศคือหนูจะไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบเรียกว่าอะไรอ่ะเออเป็นแฟนคลับของฝั่งผู้ชายสักเท่าไหร่เราก็รู้สึกว่าอยากอยากลองมาเล่นช่องนี้มากๆค่ะเพราะว่าเป็นช่องที่เรารู้สึกว่าได้ทำอะไรใหม่ๆแล้วก็ได้เป็น สิ่งที่แบบเรารู้สึกว่าเราอยากทำมานานแล้วแล้วก็เราอยู่กับเราก็เหมือนอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนเป็นน้องเป็นพี่อะไรอย่างเงี้ยกันไปแล้วเรารู้สึกว่าเราอบอุ่นเราแบบเราคุยกันได้ทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหนูก็รู้สึกว่าเวลาเล่นกับผู้หญิงเราสบายใจกว่า
อ่ะที่เขาบอกให้เจนขยับขึ้นมาข้างหน้านิดนึงลูก
อ๋อเนี่ยตกไฟตกไฟ
อ๋อตกไฟเหรอคะนะก็หนูหนูว่ารู้สึกว่าเล่นกับผู้หญิงเราสบายใจแบบเวลาเราคือหนูไม่เคยเล่นเลิฟซีนมาก่อนพี่เป็นคนแรกของหนูเลยนะ
เออ
<laughs> เพราะเพราะในเรื่องค่อนข้างก็จะมีเลิฟซีนแบบตอนถ่าย pilot ไปก็จะมีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เขิน
เออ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  อืม
เขินแล้วเป็นคนแรกเลย
<laughs> น้องเขินจริง
ใช่
เจนการทำงานกับพี่ก้าวเป็นไงบ้างเขาเป็นซุปตาร์เรื่องการแสดงนะ
ใช่คือคือตอนแรกอะหนูอะไม่เคยเจอพี่เก้ามาก่อนเลยทั้งทั้งแบบเหมือนอีเวนต์เนี้ยก็ไม่เคยแล้วก็เราเจอครั้งแรกในตอนเราถ่าย เอ็ม วี ด้วยกันอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
คือพี่เขาแบบสวยจนแบบ
เอ้ย
ต้องมองอย่างเงี้ยโอ้ยแบบคนเราจะสวยได้ขนาดนี้ก็ชอบมองพี่เขาคือเวลาเราอยู่กองเนี้ยเราก็มีความสุขเพราะเราได้เห็นอะไรสวยๆงามๆตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริงหนูชอบแอบมองอ่ะ
เออเหมือนเราเรามองกันไปมองกันมาแล้วเรารู้สึกว่าเออแบบมันชุ่มชื้นหัวใจอะ
เป็นอาหารตาที่ดี
<laughs> มีคนแอบยิ้มอยู่ข้างหลัง
แล้วก้าวรู้ไหมคะว่าน้องเขาเขาจ้องมองเรา
เราไม่ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเราก็แอบมองเขาเหมือนกันเพราะเรารู้สึกว่าแบบน้องแบบหน้าเนียนหน้าใสผิวดีเราอยากผิวดีแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยขาวผิวดีเนียนแบบอยากจะแบบอย่างเงี้ยตลอดเวลาแบบถูผิวอ่ะ
โอ้ย อ่าแล้วชอบชอบชอบมาอยู่กันแล้วแบบมาจับแบบ
ใช่เราชอบแบบมาจับอ่ะเพราะว่าผิวเขานุ่มมาก
แล้วชอบแบบยกยุหนูยกยก
<laughs> ใช่ใช่ใช่
สแกนทุกจุด
สแกนทุกจุดเราแบบยิ่งแบบเราเล่น เอ็ม วี แล้วแบบได้อยู่ใกล้ๆเขาอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ ได้เห็นแบบโอ๊ยเขาไม่มีรูขุมขนเลยอ่ะ
เจนมีความเกรงบ้างไหมกับการทำงานกับก้าวเพราะเขาเก่งมากเลยนะเรื่องการแสดงอ่ะ
ใช่หนูหนูก็เป็น เอฟ ซี พี่เก้ามาตั้งแต่
จริงหรือเปล่า
อ่าจริงๆตั้งแต่ฮอร์โมนคือคือตอนนั้นดูอ่ะเป็นเรื่องแรกที่หนูดูซีรีส์ไทยเลยค่ะแล้วก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มาเล่นคู่กับพี่เก้าก็รู้สึกว่าแบบดีใจแล้วก็น่าจะเป็นพรหมลิขิตละพรหมลิขิตหรือเปล่า
พี่เขาใครตะขาบให้เราบ้างไหมคะ
อุ๊ย
คือคืออะไรคะใครตะขาบ
ใครตัด
คือ ถ่ายทอดการแสดงวิชาการแสดงเออ
อ๋อ ก็คือเวเวลาเวลาเล่นด้วยกันแบบเขาส่งมาดีอะค่ะ
ไม่กล้า
เออ
เราก็เหมือนได้ผู้เล่นที่ดีแล้วมันก็จะส่งเสริมทุกอย่างไปด้วยอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ได้
อืม
ระดับนี้มาเป็นคู่ของเรา
อืมแล้วขอทิชชู่น้องแบบเดี๋ยวแป๊บนึงลิปติดฟันขอทิชชู่หน่อยได้ไหมคะอย่า
ทำไมอะ เลอะเหรอ
เออเออใช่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 
พึ่ง
อะยัง
โอเคหายละหายแล้วค่ะหาย
โอเคค่ะละ
อ่าโอ
หนู
แล้วค่ะ
เคค่ะ
กินเข้าไปละค่ะ
ที่จริงในในบทมันมีความยากมากน้อยขนาดไหนสำหรับเก้าเพราะมันเป็นช่องใหม่ที่เก้าต้องเริ่มเล่นเนอะ
มันจริงๆมันมันเป็นความแบบว่าเราต้องเหมือนทุกๆเรื่องอะค่ะเราจะต้องจูนกับ partner เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เป็นความแบบเป็นอะไรใหม่ๆเพราะว่าเขาก็ เรียกว่ามันไม่ก็ไม่ได้ใหม่ขนาดนั้นเขาก็เหมือนคนหนึ่งที่เรารู้สึกเอ็นดูแล้วก็เราก็รักอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันมีเรื่องของความใหม่ของเรื่องเพศเพราะตอนแรกคือก็ว่าคิดว่าแบบเอ๊ะมันจะยากไหมมันจะมีความรู้สึกยังไงแต่ไม่เลยอะคือความรักก็คือความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันโอเคแล้วยิ่งแบบเรื่องเนี้ยก็จะเป็น romantic comedy ด้วยอะค่ะมันก็เลยแบบมีความแบบ สนุกอะค่ะเวลาเล่นแล้วก็แค่อ่านบทเราก็อมยิ้มแล้วอะไรเงี้ยพอเล่นจริงๆแล้วก็เข้ากับเจนเราก็แบบเจนก็ชอบทำอะไรเซอร์ไพรส์เราโดยที่แบบเราก็ไม่รู้ว่าเจนจะเล่น way นี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไม่เหมือนกันสัก take เลยมันก็เลยรู้สึกว่าเออมันตลกแล้วก็เอ็นดูเขาดีว่าเขาคิดได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่มันเป็นเรื่องแรกของเราเราไม่มีความเกรงกังวลหรืออะไรเลยเหรอก้าว
ก็อยากทำให้เต็มที่แหละ แล้วก็จริงๆเอ่อเกรงไหมเหรอคะ ก็แอบเกรงใจน้องมากกว่า เพราะว่าน้องก็ไม่เคยเข้าเลิฟซ
ใชี
น
่
อะไรอย่างเงี้ย อย่างของเราเราก็เข้าเลิฟซีนค่อนข้างบ่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าน้องเขาต้องมาเข้ากับเรา เราก็กลัวว่าแบบเราจะไปทำอะไรแล้วน้องเขาจะแบบเขินหรือว่าแบบทำตัวไม่ถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันก็ต้องอยู่ด้วยความแบบจังหวะพอดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ด้วยด้วยความที่มันเป็นตัวตนของเราอีกด้านหนึ่งด้วยหรือเปล่ามันก็เลยดูง่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบชอบแบบแนวแนวนี้
ชอบความสวยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะใช่ค่ะ เพราะว่าตอนเวิร์กช็อปกันอย่างเงี้ยก็คือครูก็บอกว่าหนูแบบมีความรุกมาก <laughs> รุก <laughs> แบบแมนมากอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราก็มี energy คล้ายๆกันเพราะว่าเราก็ดูแบบเป็นคนที่มีความนิสัยแมนแมนห้าวๆนิดๆดูแลตัวเองกันอยู่แล้ว แล้วก็ mindset เราคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยค่อนข้างที่แบบก็จะผลัดกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนกันแล้วแต่วัน
ใช่ใช่ผลัดกันแบบจีบกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใครจีบใครก่อน
อุ๊ยังไงใครก่อน
บอกไม่ได้
<laughs>
แต่ เอ็น ซี แรกของเจนเป็นไงบ้างคะ
โห เอ็น ซี ใช่ไหมคะ
เออที่ถ่ายกับพี่ก้าวเนี่ยเจนอ่ะ
คือจริงๆหนูว่าไม่ค่อยถนัดเลิฟซีนอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าก็พอเป็นผู้หญิงก็รู้สึกว่าสบายใจมากกว่าอยู่ก็เลยแบบโชคดีมากๆแต่ว่าไม่รู้ออกมาจะเป็นไงแต่หนูก็เต็มที่พี่ก้าวก็ช่วยช่วยด้วยช่วยหนูด้วย
สายตาเราไม่เหมือนทุกครั้งเลยนะก้าว
โคตรน่ารักอ่ะคือแบบเอ็นดูเวลาเขาเต้นเวลาเขาทำอะไรอยู่ในกองอย่างเงี้ยเวลาเขาแบบเขาตื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
หน้าก็จะง่วง
เขาก็จะแบบ ใช่ปกติเขาจะแบบตอนเช้าถ้าเป็นแบบคิวเช้าหน่อยเขาจะง่วงแต่พอเขามี energy เขาก็จะน่ารักมากน่ารักมากนะเอ็นดูมากๆเลยอ่ะแบบรู้สึกว่าอยากอยู่กับคนนี้ตลอดเวลา
ๆก็จะดี
แกล้งเขาบ้างไหมฮะ
ไม่กล้าแกล้งเขาเขาดูแบบหน้าทะนุถนอมอะต้องแกล้งตอนที่แบบชีกำลังแบบตื่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแกล้งแต่ว่าตอนกำลังง่วงก็เกรงใจรู้สึกว่าแบบโอ๊ยนอนเถอะลูก
เจนเราทำตัวยังไงฮะที่ครูแบบว่ารักเราได้ขนาดนี้อ่ะ
นั่นน่ะสิฉันไม่ทำอะไรให้เนี่ย
เขาน่ารักอะเขามีความแบบยิ่งเราทำงานกับเขาอะ feed TikTok อะ feed TikTok มันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆเราก็จะเห็นความน่ารักสดใสเขาแล้วจะแบบชอบส่งไปให้เขาว่าแบบเจนน่ารักอันนี้น่ารักจริงๆคือแบบไม่ได้แกล้งชมอะเออคือน่ารักจริง
ให้พี่พี่เก้าส่งคลิปหนูคลิปหนูเองมาส่งมาให้หนูว่าแบบเธอน่ารักมากเลยก็แบบอ้าวเห็นได้ไง
ๆน่ารักอะ เหมือนติ่งอะเหมือนติ่งแบบเฮ้ยน่ารักอะพี่น่ารักอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เขิน
บอกเขาไหมคะว่าเราเนี่ยคือติ่งน้องแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องเข้าใจไหมคะพี่ก้า
อุ้ย ก็พูดอย่างนั้นเดี๋ยวเขาเก่งไงเราก็ต้องพูดว่าเอ้ยน่ารักอะเจนอะไรอย่างเงี้ยแล้วพูดว่าติ่งเดี๋ยวเขาจะเขาจะเขาจะเกรงหนูแหละเออ
แต่ส่งมาเยอะจริง